สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะกับเมื่อคลิปก่อนหน้าเนี้ยเราพูดถึงสมองเนาะซึ่งเป็นระบบประสาทส่วนกลาง Central Nervous System อันนี้ใช่ปะซึ่งตอนนี้เราพูดถึงสมองส่วนต่างๆ ว่าเขาทำงานยังไงเนาะแล้วเราก็บอกว่าสมองเนี่ยมันเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับ spinal cord หรือว่าไขสันหลัง ซึ่งเจ้าสมองกับ spinal cord เนี่ยเราเรียกว่า CNS หรือ Central Nervous System แต่วันนี้ไหนๆเราก็พูดถึงสมองแล้วนะคะ คลิปครูตอนนี้ครูจะพูดถึงเส้นประสาทสมองหรือว่า cranial nerve ซึ่ง cranial nerve เนี่ยก็คือมันจะเป็นส่วนของ peripheral nervous system ก็คือสีฟ้าก็คือในรูปเนี่ยมันไม่ได้มีเส้นที่ต่อจากสมองมาให้เห็นชัดเนาะแต่ว่าในรูปเนี่ยจะเห็นเส้นประสาทไขสันหลังมากกว่า ก็คือส่วนที่ต่อจากไขสันหลังออกมาในรอบนอกเห็นไหมคะสีฟ้าทั้งหมด ก็คือจะมีปมประสาทแล้วก็มีเส้นประสาทออกมาเป็นแฉกๆตามไขสันหลังออกมา ที่สมองเราก็มีเหมือนกัน ซึ่งสมองเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 12 คู่ รูปนี้ที่ครูมาให้ดูก็คือว่าครูอยากจะให้นักเรียนได้เห็นภาพก่อนว่า อ๋อ ถ้าเราพูดถึงสมองไขสันหลังมันคือ CNS แต่ถ้าเราพูดถึงเส้นประสาทสมองกับเส้นประสาทไขสันหลังมันคือ PNS ก็คือ peripheral nervous system เนาะและในคลิปนี้เราจะพูดถึงเส้นประสาทสมองนะ cranial nerve เนาะ ซึ่งเจ้า cranial nerve เนี่ยเขาแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 12 คู่นะคะ 12 คู่ cranial ก็แปลว่าเกี่ยวกับสมองเนาะ nerve เส้นประสาทที่เชื่อมมากับสมองนะคะ ทีนี้มันจะเรียงลำดับ1ถึง12 เนี่ย ออเดอร์มันตามนี้เลยนะคะ ไม่มีการสลับรันเลขแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงเส้นประสาทคู่ที่ 10เนี่ย เราก็จะนึกถึงไอ้เจ้าตัวนี้ vagus nerve นี่เลยจำได้ไหมเส้นประสาทคู่ที่ 10 เราเคยเจอตอนที่เราพูดถึงเรื่องของการ synapse แล้วมันมีนักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองอ่ะเอาหัวใจกบที่มันมีเส้นประสาทคู่ที่ 10 ติดมาจำได้ไหมมันก็คือเส้นประสาทคู่ที่จากสมองเชื่อมไปที่หัวใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็หมายถึงเส้นเนี้ยคู่ที่ 10เนี่ยเนาะทีนี้เราลองมาดูทีละคู่ทีละคู่ไปเลย มันเรียกเป็นคู่แปลว่าอะไร แปลว่าจากสมองเนี่ยมันก็แยกไปทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยนะคะอันที่หนึ่ง olfactory nerve นะคะ เกี่ยวกับ smell การรับกลิ่นเนาะ คู่ที่สอง optic nerve optic opta นะคะ เกี่ยวกับการมองเห็นเนาะ vision นะคะ คู่ที่สามนะคะ oculomotor nerve นะคะ เกี่ยวกับดวงตา การขยับ การกรอกตาไปมา การเคลื่อนไหวลูกตานะคะ แล้วก็ pupil reflex ก็คือไอ้อะไรนะ รูม่านตาว่าจะขยายหรือหด จะแบบหรี่ตาหรือว่าขยายตอนที่แสงเข้าออกเนี่ยเนาะ แล้วก็ trochlear นะคะ คู่ที่ 4 trochlear nerve ก็จะเกี่ยวกับ eye movement เหมือนกันเพราะการกรอกลูกตานี้ ลำบากนะ ใช้กล้ามเนื้อตาเยอะแล้วก็ใช้เส้นประสาทหลายอันนะคะ 5 trigeminal นะคะ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวใบหน้าการเคี้ยวนะคะ abducens นะคะ abducens เกี่ยวกับ eye movement เหมือนกัน โอ้ เพราะฉะนั้นแค่จะกรอกตาไปมาบนล่างซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะ เราต้องใช้เส้นประสาทสมองกี่คู่คะตอนเนี้ย3 4 5 3 คู่นะคะ คู่ที่ 3 4 5 เอ้ย พูดผิด 3 4 แล้วก็เลข 6 นะคะ 3 4 6 นะ ต่อมาอันที่ 7 facial nerve นะคะ facial ก็คือมาจากคำว่า face เนาะ เพราะฉะนั้นก็เกี่ยวกับการขยับหน้า taste นะคะ ก็คือการรับรสเนาะ คู่ที่ 8 vestibulocochlear นะคะ ก็เกี่ยวกับ hearing and balance ก็คือการได้ยินแล้วก็การทรงตัว เพราะว่าเกี่ยวกับในหูใช่ไหมมันจะมีเรื่องของการทรงตัวอยู่นะคะ อันที่ 9 glossopharyngeal นะคะ pharynx pharynx เพราะฉะนั้นอันนี้เกี่ยวกับ ตั้งแต่คอลงไปเนาะ การกลืนนะคะ การรับรสแล้วก็ pharynx คือคอหอยใช่ไหมคะแถวๆคอหอยเนาะ10 vagus nerve นี่คือเป็นการเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นไปยังอวัยวะภายในในช่องอกกับช่องท้องที่หัวใจเมื่อกี้ก็ใช่ถูกไหมคะ เส้นที่ 11 คู่ที่ 11 นะคะ accessory นะคะ เกี่ยวกับ neck movement การขยับคอ การขยับบ่านะคะ คู่ที่ 12 นะคะ hypoglossal นะคะ เกี่ยวกับการขยับนะคะ แล้วก็อวัยวะนะคะ คู่ที่ 12 ไปที่ กล้ามเนื้อ ไหล่ใช่นะคะ กล้ามเนื้อ เอ้ยไม่ใช่ คู่ที่ 12 กล้ามเนื้อลิ้นนะคะ ในหนังสือบอกว่าเป็นกล้ามเนื้อลิ้นนะคะ โอเค อีกทีนึงต้องพูดซ้ำๆนะคะ ถามว่าต้องจำไหม12 เส้น ถ้าจำได้ลด perfect นะคะ เหมาะกับคนที่ได้เกรด4แต่ถ้าจำไม่ไหวอะครูจริงๆนะคะ ถ้าจำไม่ไหวจริงๆเนี่ย อย่างน้อยๆ เราต้องรู้ว่า 12 คู่เนี่ย ถ้าเราแบ่งเป็นเส้นประสาทแบบ sensory motor กับ mix มันจะมีอยู่ 3 อันเนาะ ทีนี้ตอนที่เราเรียนเรื่องเซลล์ประสาทหรือ neuron เนี่ย เราบอกว่ามันมี sensory neuron เซลล์ประสาทรับความรู้สึก motor neuron เซลล์ประสาทสั่งการ แล้วก็มี interneuron คือเซลล์ประสาทประสานงานใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่าเซลล์ประสาทอะมัน one way ถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นเส้นประสาท เส้นประสาทต่างจากเซลล์ประสาทตรงไหน เส้นประสาทก็คือมันจะมีเซลล์ประสาทอยู่ในนั้นอะหลายๆเส้น หลายๆเซลล์ แล้วก็มีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันมาหุ้ม แล้วก็จะเห็นเป็นเส้นนะคะ ทีนี้เจ้าเส้นประสาทเนี่ยก็จะ หนึ่งเซลล์นะมัน one way ก็จริง แต่ถ้าหนึ่งเส้นเนี่ยมันอาจจะมีหลายเซลล์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นบางเส้นเป็น sensory nerve pure ๆ ก็คือรับ ไปส่งที่สมอง ถ้าเป็น motor nerve เพียวๆ ก็คือเป็นมอเตอร์อย่างเดียว ก็คือจากสมองสั่งการไปที่อวัยวะ ถูกไหมคะ แต่ถ้าใช้คำนี้ mixed nerve นะคะ mixed nerve ก็คือเติม ed ด้วยนะคะ เป็นแบบผสม ผสมก็คือมีทั้ง sensory กับ motor อยู่ใน nerve เดียวกัน เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครจำ 12 เส้นนี้ไม่ได้ว่ามันควบคุมอะไรไปอวัยวะไหนอย่างน้อยๆนะ เราเลือกเอาบางอันที่มันเด่นๆ แล้วเราก็รู้ว่าแยกมันได้ว่ามันเป็นอันไหน sensory อันไหนเป็น motor อันไหนเป็น mix ก็โอเคนะ อ่ะ มาทวนอีกรอบนึงเนาะ อันแรก olfactory nerve นะคะเป็น sensory เราจะรู้ได้ไงว่าไหนเป็น sensory ถ้าเราจำได้ว่ามันไปไหน เราเดาได้เลยว่ามันเป็นอะไร เช่น อันที่หนึ่งเนี่ย เกี่ยวกับการดมกลิ่น ดมกลิ่นเนี่ยก็คือจากจมูกไปที่สมอง ถูกไหมคะ มันก็น่าจะเป็นอวัยวะรับสัมผัสอย่างเดียวเนาะ แปลผล เพราะฉะนั้น ไปแปลผลว่า เป็นส่งเป็น sensory ก็คือเป็นรับกลิ่นใช่ไหมส่งไปที่สมอง เพราะฉะนั้นก็เป็น sensory nerve เนาะ optic ก็เหมือนกัน ภาพที่ตาก็จะส่งไปที่สมองก็จะเป็น sensory nerve นะคะ อันที่ 3 oculomotor trochlear abducens อันนี้เขาไอสไลด์นี้ดีกว่าเมื่อกี้นะ เพราะสไลด์นี้แพ็คมาให้เลยว่า เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 เส้นที่ 6 เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วหนึ่งรอบเนาะ เกี่ยวกับกล้ามเนื้อตาใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการกรอกตาไปมาบนล่าง eye movement เพราะฉะนั้น 3 อันนี้เป็น motor nerve หมดเลย เพราะไปที่กล้ามเนื้อไปเป็น effector ที่ไปบอกให้กล้ามเนื้อมันขยับยังไงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มากรุ๊ปเดียวกัน อย่างนี้จะจำง่ายขึ้นนะคะ ต่อมาอันที่ 5 trigeminal อันนี้เป็น mix trigeminal ไปที่หน้า ไปที่ขากรรไกรนะคะ ไปที่ฟันเกี่ยวกับการเคี้ยว การขยับหน้าเนาะ facial nerve เส้นที่ 7 นะคะ ก็เป็น mix เหมือนกันนะคะ ไปที่หน้า ไปที่ต่อมรับรส อันที่ 8 auditory ไปที่หู เพราะฉะนั้นหูเหมือนจมูกเหมือนตาก็คือเป็น sensory nerve เนาะ ก็จะเกี่ยวกับการทรงตัว การได้ยินนะที่หูนะคะ อันนี้ IX คือ 9 เนาะ เส้นประสาทคู่ที่ 9 นะคะ glossopharyngeal ก็คือเกี่ยวกับคอ คอหอย ต่อมรับรสก็เป็น mixed nerve นะคะ vagus เป็น mixed nerve นะคะ ไปที่ internal organ อวัยวะภายในในช่องอกช่องท้องนะคะ motor nerve นะคะ อันที่ 12 เป็น motor nerve เนาะ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของลิ้น ก็ไปควบคุมกล้ามเนื้อลิ้นก็เป็น motor make sense เนาะ อันนี้ชื่อว่าหน้าเมื่อกี้มันชื่อ abducens หรืออีกอันนึงคือ spinal accessory นะคะ ก็คือเดี๋ยวมันใกล้จะเชื่อมไปกับไขสันหลังเส้นนี้นะ spinal เกี่ยวกับไขสันหลังเนาะ อันนี้คือ abducens ก็คือเกี่ยวกับกล้ามเนื้อคอ กล้ามเนื้อไหล่ upper back ใช่ไหมนี่ก็เป็นมอเตอร์นะคะ โอเค เนี่ย สมองทั้งหมด เส้นประสาทสมองทั้งหมด 12 คู่นะคะ cranial nerve ทบทวน อันนี้เป็นคำถามจากในหนังสือนะคะ เส้นประสาทสมองคู่ใดรับความรู้สึก รับนี่มีกี่คู่คะ รับเป็น sensory ก็จะมี 1 ไปที่จมูก 2 ไปที่ตา แล้วก็คู่ที่ 7ไหมเอ้ยไม่ใช่ 8ไหมไปที่หู คู่ที่ 8 นะคะ auditory ถูกต้องนี่ 3 เส้นนะคะ อันไหนเป็นสั่งการบ้าง สั่งการก็มีที่ลูกตา 3 อันใช่ไหมคะ อะไรนะ 3 4 6 เนาะ แล้วก็สั่งการไปที่ ช่องท้องช่องอกใช่ไหมเอ๊ะอันนั้น mixed nerve นี่หว่า vagus อ่ะดู มอเตอร์มีอะไรอีก มอเตอร์มีลูกตา 3 อันเมื่อกี้ที่ครูบอก อ๋อ แล้วก็ไปที่ลิ้น กับไปที่ คอกับหลัง เออจำได้อยู่ 5 อัน 5 อัน โอเค และคู่ใดเป็นเส้นประสาทผสม เส้นประสาทผสมมีที่หน้านะคะ มีที่ต่อมรับรสเนาะ คอหอยเนาะ แล้วก็ลงไปที่อวัยวะช่องท้องนะคะ คู่ไหนบ้าง อ่ะ มี 5 7 9 10 5 7 9 10 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปขณะอ่านหนังสือเส้นประสาทสมองคู่ใดบ้างที่ทำงานเกี่ยวข้องโดยตรง อ่านหนังสือก็รับภาพกับกรอกลูกตา เพราะฉะนั้นรับภาพก็ optic nerve คู่ที่ 2 กรอกลูกตาก็พูดไปแล้ว 3 รอบน่าจะออกสอบเนาะ เส้นที่ 3 4 6 ถูกไหมคะ ที่เป็น motor nerve ต่อไปการรับรสเป็นหน้าที่ของเส้นประสาทคู่ใด ต่อมรับรสมี 2 คู่ เอ้ยหมายถึงต่อมรับรสอ่ะมีเส้นประสาท 2 เส้น คือคู่ไหนบ้าง เฉลยทั้งหมดนะ ตรึง เมื่อกี้ที่พูดไป นี่เส้นที่ 7 กับ 9 อันนี้ 2 3 4 6 ถูกต้องนะคะ อันนี้ sensory คือ 1 2 8 มอเตอร์คือ 3 4 6 10 12 3 4 6 คือลูกตา 11 12 คือคอ ลิ้น เนาะ แล้วก็คู่ที่ 5 7 9 10 อันนี้เป็น mix นะคะก็พอได้นะ เนี่ย คืออันเนี้ยคือเป็นคำถามในหนังสือ แปลว่าคำถามในหนังสือคือเป็นสิ่งที่ควรถามสามารถออกสอบได้ แต่ถ้าถึงขั้นแบบคู่ที่ 4 ชื่ออะไรอะไรเงี้ยครูคงไม่โหดร้ายขนาดนั้นเนาะ ต่อมาจะจบแล้วนะคะ เราพูดถึงเส้นประสาทสมอง 12 คู่ไปแล้ว อยากให้เด็กๆไปทวนนะคะ อย่างน้อยรู้ว่าอันไหนเป็น sensory nerve motor nerve แล้วก็ mixed nerve เนาะ ทีนี้ในหนังสือเนี่ยมันจะมีแถมให้นิดหน่อยก็คือ โรคที่ผิดปกติเกี่ยวกับสมองนะคะ คือสมองมันผิดปกติไปอะไรเงี้ยเนาะ โรคแรกเนี่ยเราได้ยินบ่อยมาก คือชื่อโรคว่าอัลไซเมอร์เนาะ อัลไซเมอร์เนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ เขาก็เลยเทียบให้ดูว่าสมองคนปกติเป็นแบบนี้ เรารู้ว่าอัลไซเมอร์มันเกี่ยวกับความจำใช่ไหม ความจำเสื่อมถูกไหม เพราะฉะนั้นสมองส่วนไหนที่เกี่ยวกับความรู้ความจำ สมองส่วนหน้าใช่ไหมคะที่เรียนมาแล้วเนาะ ก็คือ cerebrum ทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้เจ้า cerebrum เนี่ยมันก็จะมีเนื้อเซลล์ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ครูเคยพูดไปที่มันเป็นเกี่ยวกับ long term memory อ่ะ ชื่อว่าฮิปโปแคมปัสนะคะซึ่งเจ้าฮิปโปแคมปัสเนี่ยนะคะ กับเนื้อสมองส่วนเนี้ยนะคะถ้ามันทำงานปกติแสดงว่าเซลล์ประสาทจะต้อง healthy neuron แบบนี้เนาะมีแอ็กซอนเรียบร้อยแบบนี้ถูกไหมคะ แต่คนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยเขาพบว่าสมองเนี่ยจะมีขนาดเล็กลงนะคะเกิดการหดตัวของเนื้อสมองส่วน cerebrum แล้วก็การหดตัวของฮิปโปแคมปัสด้วยแล้วก็มีเกิดเป็นเหมือนเป็นช่องว่างเกิดขึ้นนะคะแล้ว zoom in เข้าไปดูในแต่ละเซลล์ประสาทเพราะว่าเซลล์ประสาทผิดปกติไปนะคะไม่ healthy เหมือนรูปข้างบนนะคะมีโปรตีนผิดปกติเกิดขึ้นงิงงงิงงิงงิงตรงนี้เห็นไหมคะแอ็กซอนที่มีไมลินก็ผิดปกติไปบริเวณที่ ปลายแอ็กซอนที่จะ synapse ก็มีโปรตีนอะไรไม่รู้งิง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 ผิดปกติไปเงี้ย ซึ่งถามว่ามันเกิดมาจากอะไรสาเหตุไม่แน่ชัดนะคะแน่ๆก็คือความเสื่อมของอายุไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าจะพบอัลไซเมอร์ในส่วนใหญ่จะพบในผู้ป่วยสูงอายุมากกว่าอายุ60กว่าปีขึ้นไปอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อะไรอีกกรรมพันธุกรรมเป็นส่วนหนึ่งนะคะก็คืออาจจะพบได้แล้วก็คนที่แบบเคยประสบอุบัติเหตุทางสมองหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่งก็อาจรักษาไม่ได้นะคะรักษาไม่หายก็คือต้องดูแลตามอาการไปเนาะเนี่ยค่ะผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์นะคะเห็นไหมเป็นคุณตานะคะ ก็แยกตัวออกมาจากโซเชียลนะคะมีความ มึนงงกับเวลาและสถานที่นะคะ misplace จำที่ไม่ได้นะคะ เริ่ม แก้ปัญหาผิดพลาดหรือแยกอะไรเงี้ยยากนะคะ memory loss แน่นอนนะคะ ใช้คำพูดลำบากละนะคะเพราะว่าสมองส่วน cerebrum เกี่ยวกับการสื่อสารถูกไหม เนาะตัดสินใจไม่ได้ poor judgment นะคะ แสดงอารมณ์ แสดงไม่ออกอ่ะหมายถึงว่าดูไม่ออกว่าอารมณ์แบบไหนอะไรอย่างนี้เนาะ อีกโรคนึงนะคะถ้าพูดถึงสมองเนี่ยมีอยู่2โรคก็คืออัลไซเมอร์กับอีกอันนึงคือพาร์กินสันนะคะ พาร์กินสันไม่ใช่วงนักร้องนะParkinson disease นะคะก็คือ อันเนี้ยคือสมองส่วนเนี้ยที่เขาซูมมาเนี่ยเขาพบว่ามันจะมีบริเวณที่ชื่อว่า substantia nigra ใช่มันเถอะไม่ออกสอบหรอกแต่แค่จะเล่าให้ฟังว่าไอ้เจ้าบริเวณตรงเนี้ยมันจะมี healthy neuron อยู่ซึ่ง healthy neuron ตรงเนี้ยตรงปลายแอ็กซอนเนี่ยเขาจะสร้าง neurotransmitter ใช่ไหมสารสื่อประสาทเวลา synapse ถูกไหมชื่อว่าโดปามีน ซึ่งโดปามีนเนี่ยเคยพูดไปละรอบนึงเนาะผ่านหูแวบๆเจ้าโดปามีนเนี่ย ถ้ามันมีเยอะเนี่ยมันก็จะสื่อประสาทได้ดีแล้วมันก็เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวแต่พอโดปามีนพอเป็นคนที่เป็นโรค พาร์กินสันเนี่ยเขาพบว่า มันสร้างโดปามีนได้ลดลงค่ะก็คือเซลล์มันไม่ healthy แล้ว neuron มันไม่ healthy แล้วมันสร้างโดปามีนได้ลดลงไหม cell degeneration and decreased dopamine production ทำให้โดปามีนลดลงทำให้เกิดอาการ การเคลื่อนไหวจะผิดปกตินะคะ ก็จะมีอาการอะไรบ้างนะคะ เคลื่อนไหวได้ช้าลง คำพูดนะคะ เกิดการสั่น เนาะ เวลาเดินแขนไม่แกว่ง คือปกติเวลาเราเดินเนี่ยแขนมันจะต้องแกว่งหรือเวลาวิ่งเห็นไหมแขนมันจะสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวเนาะ ไม่ได้กินด้วย ไม่ได้กินด้วย อะไรประมาณนี้ อันนี้คือโรคพาร์กินสันก็เหมือนกัน เป็นโรคทางสมองก็รักษาไม่หายนะคะ ก็ดูแลผู้ป่วยตามอาการไปเนาะ อันนี้ก็คือ สาเหตุก็เหมือนกัน ไม่แน่ชัดเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ หรืออาจจะเกิดจากสารเคมีแบบได้รับสารอะไรแบบ เดิมๆซ้ำๆอ่ะที่สมองอ่ะเนาะอันนี้ก็มี2โรคนะคะพาร์กินสันกับอัลไซเมอร์ซึ่งอาการก็แตกต่างกันเนาะสาเหตุ ความผิดปกติที่สมองก็แตกต่างกันนะคะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเรื่องสมองแล้วแหละคราวหน้าเราก็จะมาต่อไขสันหลังกับเส้นประสาท ไขสันหลังนะก็จะเป็นเราเรียนคู่กันไปเราเรียนแยกตามตำแหน่งแต่เราไม่ได้แยกว่ามันเป็น CNS หรือ PNS นะคะโอเคก็อยากจะให้เด็กๆลองไปทบทวนดูนะอันไหนที่สำคัญไม่สำคัญครูเน้นย้ำแล้วนะคะสำหรับ cranial nerve เส้นประสาทสมอง12คู่เนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย